Esan Zap จะพาคุณผู้ชมนะคะมาติดตามในส่วนของข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวอสมซึ่งตอนนี้นะคะทางครม.ได้อนุมัติค่าตอบแทนพิเศษต่ออีกสามเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับพี่น้องชาวอสมแล้วค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะสำหรับพี่น้องชาวอสมทั่วประเทศเลยตอนนี้นายกรัฐมนตรีค่ะไฟเขียวอนุมัติค่าตอบแทนพิเศษต่ออีกสามเดือนซึ่งอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากนายอนุทินนะคะแจ้งข่าวดีพี่น้องชาวอสมซึ่งมีการเผยออกมานะคะว่านายกรัฐมนตรีไฟเขียวอนุมัติค่าตอบแทนพิเศษต่ออีกสามเดือนนั่นก็คือตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะคะคุณผู้ชมนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะพร้อมภาพเหล่าอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมที่เรารู้จักกันนี่แหละค่ะระบุว่าข่าวดีประโยคสนทนากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสรุปใจความว่าตนเองได้ขอค่าตอบแทนให้กับพี่น้องชาวอสมต่ออีกสามเดือนซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบรับและระบุว่าตั้งใจไว้ว่าจะให้เป็นค่าตอบแทนจนกว่าจะคุมโรคโควิด สิบเก้า ได้ซึ่งปรากฏใจความดังนี้ในหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของนายอนุทินชาญวีรกุลค่ะหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความนี้ผ่านทางเพจของนายอนุทินชาญวีรกุลนะคะคุณผู้ชมก็มีพี่น้องชาวอสมมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นสุดยอดหรือขอบคุณขอเป็นกำลังใจให้และก็ขอให้ได้โดยเร็ววันนะคะยินดีด้วยกับพี่น้องชาวอสมและพี่น้องชาวอสมทำงานดีที่สุดแล้วควรจะได้รับเงินค่าตอบแทนรวมไปถึงการให้กำลังใจต่างๆและการร่วมแสดงความคิดเห็นว่าเงินโครงการนี้ขอบคุณมากๆที่จะได้รับการโอนเงินเอาละค่ะนี่เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวอสมเลยนะคะที่จะมีการขอเพิ่มอนุมัติไฟเขียวและนายกรัฐมนตรีจะอนุมัติในส่วนของไฟเขียวเพิ่มให้กับพี่น้องชาวอสมในการทำงานสู้กับภัยโควิดต่ออีกสามเดือนนั่นซึ่งหมายความว่าเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาง Esan Zap รีบนำข่าวข้อมูลข่าวสารมานำเสนอแล้วก็มาเรียนให้ทราบขอให้พี่น้องชาวอสมได้เงินโดยเร็ววันนะคะ Esan Zap ยินดีและดีใจด้วยขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งให้กับพี่น้องชาวอสมไทยทุกๆคนค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันวันนี้ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องสำหรับพี่น้องชาวอสมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ